สับมะละกอยาวๆไปจ้าพี่น้อง
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาตำกันเลยเด้อจ้า ใส่บักพริกบ่หลาย เพราะว่าบ่กินเผ็ดพี่น้อง ใส่กระเทียม ใส่กะปินำพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำตาลแทนผงชูรสตึ๊บ บ่ต้องใส่หลาย ปรุงด้วยเครื่อง ใส่บักหุ่งเล็กน้อย ปลาร้าของพี่ใหม่พี่ร่มพร เดี๋ยวใส่ขวดนี้ก่อน เทลงไปเลยนะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะ นิดเดียว คุณนะ นิดเดียวค่ะเนาะ แล้วก็สิเหยาะน้ำปลาร้าอีกจ้ะ จักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดู เป็นตาแซ่บบ่ ว้าย ลืมใส่มันอีปู พี่น้อง เดี๋ยวบ่เป็นหยัง เที่ยหน้า มื้อนี้งดมันอีปู สิบ่ใส่เส้นหลายเด้อจ้า
โอเค
ใส่เส้นน้อยๆ ขนมจีนน้อยๆ ไก่ทอด บ่แม่น หยังเขาเอิ้นว่า ปีกไก่ ไหน หนังไก่ทอดน้อยๆ จั่งซี้นะพี่น้อง แบบ นู่นนี่นั่นน้อยๆ สินะ เพราะว่ากินผู้เดียว มันบ่มีผู้แย่งกินนะพี่น้อง บ่อยากพากย์ อุ้ยอะ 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 ลองดู ขนมจีนน้อยๆ นะคะ ใส่ขนมจีนนิดเดียว อะ ใส่จักสองก็ได้อะ มันสิน้อยโพด บ่ต้องยั่วโดน ยั่วจั่งซี้พอ จึ๊บ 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 <laughs> เป็นตาแซ่บพี่น้อง โอ้โหย กลิ่นหอม หอมบุรสรวนชวนแล้วนะ โอ้ หอมเบิดเฮียนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะคะสิเตรียมแนวมาใส่ ใส่อะไรดีนะ เอาใส่อันเก้านี่แหละเดี๋ยวเต้ยสิยุมขนม ยุมมันนี่ออกไปสักกันนะ ใส่อันเดิมเด้อจ้า ได้ป่ะพี่น้อง เสียงขวดอัน โคกไหม ไว้นี่ละโคก หนังไก่เบาๆหนังไก่น้อยๆอย่างสินะพี่น้อง ทำใส่เบิดเดี๋ยวสิกินบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมากินกันเลยนะจ้า มาซอยต่อจ้า ได้เวลากินแล้วอะเดี๋ยวใส่เห็ดจังหน่อยนะจ้าเห็ดนี่ไปเก็บมาเองนะจ้า ขออนุญาตใส่มือนะจ้า เห็นแล้วสีสันน่ากินมากอันนี้ก็จะเป็น หนังไก่ทอดนะจ้า มีนมจีนน้ำจ้านมจีนมีอีกนะจ้าคุณนะ <laughs> พอปิกกัดนะจ้าแบ่งไว้หน่อยนึงแต่ว่าแบ่งแบบจะสิกินไว้กินแต่ว่ามาสั่งสีสันนะแล้วก็หน่อไม้อุ้ยลืมหน่อไม้เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ามีหน่อไม้อีก โซยา พูดหน้าพี่น้อง มีอุ้ยจะสิกินไว้กินได้แต่ว่าสั่งสีสันไว้ก่อน นู่นนี่นั่น <laughs> อาจ้า มาจ้า โอ้ ปลาร้าใหม่พี่ลมพรด้วยค่ะแซ่บแต่ว่าต้องใส่กับปีน้ำเด้อพี่น้อง อร่อย เรามาชิมหนังไก่ว่ากรอบป่ะค่ะ หนังไก่กับกรอบ ตำบักหุ่งกับแซ่บ เห็ดอร่อย ถั่วก็มี ถั่ว ขนาดเอากิ๊บปากไว้ได้พี่น้องผมอ่ะ มันสิลงมากอยู่ จำหน่อยพด เบิดหรอ จำหน่อยพี่น้อง ขนาด ต่ำผู้เดียวแล้วนี่ มันสิใส่ซอนสดได้พี่น้อง เสียดายเห็ด เพราะพริกเกลือมันหวาน หวานมาก ส่วนหนาสิลองกับเผาย่างพี่น้อง เผาย่างมากินกับส้มตำแซ่บปะ ขนาดใส่พริก 3 เม็ดพี่น้อง ยังเผ็ด พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ เผ็ด ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ